เลยจะทำให้รถมันวิ่งรอบได้นะ
เออเนาะนี่คือเป็นขนาดทองคำนะครับ นี่ฮะเรียกว่าธนาทองคำเนาะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์คุณบุรีรัมย์ครับ วันนี้ครับ บ่อที่สองเรียบร้อยก่อนบ่อที่หนึ่งครับผมนี่ฮะบ่อที่สองครับ
สวยงามครับสวยงาม
สวยงามมากเนี่ยอาจารย์ครับอ่าเจ้าของแปลงครับนี่สวยโอ้โห
ครับสวัสดีครับสวยมากเลยครับ อย่างนี้แหละครับสองโป้งเลย
ขอบคุณมากครับนี่ฮะ
สวยสวย
ยืนยันจากลูกค้าพวกเราครับว่าสวยงามครับนี่ฮะฝีมือพวกเรา
สวยงามสวยงามครับ
ขุดบ่อสี่เหลี่ยมครับเนาะ แล้วก็แต่ง
เต็มเต็มสิบให้ร้อย
<laughs> นี่ฮะของแท้ครับนะพวกเราก็ทำงานข้ามมาทำงานที่สุรินทร์ครับเมื่อกี้ก็บ้านนู่นบ้านน้องน้ำใสไปซื้อเต็นท์
อ๋อ
ผมเลยมาช้าไงพี่
อ๋อเป็นไร
ไปสิบคนน่ะ ผมก็เลยแป๊บหนึ่งเลยว่าเอ้าอยู่คุยกันก่อน
ถ้าต่อไปถ้ามันฉุกเฉินน้ำมันยังไงเดี๋ยวผมจะวิ่งให้อีก ผมจะไปซื้อให้ก่อนซื้อไว้เลย
<laughs> ครับผม
ซื้อ
นี่ฮะ
หมดลูกน้องไม่มีงานทำ
บ่อนี้พวกเราความลึกอยู่ที่เท่าไหร่ครับนี่
สองเมตรสองเมตร
สองเมตรครับเนาะอ่า
ยาว สามสิบสอง
ยาวสามสิบสองเมตรกว้าง
กว้างสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเมตรครับบ่อนี้เนาะนี่ฮะ สวยงามมากครับผมแล้วก็ ทำชั้นทำเบิร์มอย่างสวยดึงเบิร์มมาประมาณสองเมตรครับแล้วก็ปั้นคันขึ้นอยู่ที่เมตรหนึ่งครับนี่ฮะ ถือว่าไม่ให้เจาะลึกครับนี่ฮะสวยงามนะครับ ถ้า น้ำบาดาลปล่อยลงไปครับนี่ฮะอยู่เลยครับเพราะว่าเป็นดินดานด้านล่างครับนี่ดินอย่างนี้ครับกักเก็บน้ำได้ดีมากแล้วก็ มันไม่พังครับผมเนาะ นี่ครับผลงานของพวกเราวันนี้ครับเราก็เพิ่งได้มาเยี่ยมครับเมื่อวานไม่ได้มาเนาะติดภารกิจ วันนี้ก็ต้องมาครับเพื่อที่จะมา หาทีมงานของพวกเราเนาะ แล้วก็มาอัปเดตผลงานของเจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับที่ประจำการอยู่ที่ ตำบลพระแก้วอำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ครับผม บรรยากาศก็อึมครึมครับ อึมครึม จะตกแลไม่ตกแลนะอึมครึมครับนี่ฮะ
เอาเลยเนาะ มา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 ชมแล้วเจ้าหนึ่ง เจ้านี้ก็
เขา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 ลงชื่อแล้วเขาจองคิวแล้ว
เขาเขาเขาลงชื่อจองคิวแล้ว
อ๋อนี่เขาขอบคุณมากมากเลยครับนะฮะ
แม่บ้านว่า
ถึงคิว
ขุดอะไรสี่สองสามพันเอาเป็นมือเลย
<laughs>
เจ้านี้เนี่ยมาดูลูกค้ามาดูมาชมงานชมผลงาน
ลูกค้าโอ้ นี่แหละครับหินที่เอาออกมาจากบ่อครับเนาะใช่ไหมครับ
อันนี้ใช่ใช่ครับอันนี้ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้
อีกก้อนหนึ่งเอาไว้เดี๋ยวให้ครับ
โอ้
ยกตั้งให้หน่อย
เขาจะทำป้ายทำป้าย
โอ้
อยากได้ยกเอาไป
นี่ฮะหินดินดานครับผมเป็นหิน
เขียนไว้อยากได้ยกเอาไปอันใหญ่ห้ามยกเล่นเหรอ
หินตัวนี้ นะฮะ
ห้าม ห้ามยกเล่นด้วย
พันปีครับหินอย่างนี้นะครับเนาะ นี่ฮะพื้นที่ฝั่งแถวบัวเชษสังขะก็จะเจอประมาณนี้ครับ ก็จะมีแต่หินครับส่วนมากแล้วก็มีดินดานครับ ส่วนมากครับไม่เจอเจอแต่ดินดานเดียวดินสมองก็ต้องอยู่ที่บัวเชษครับถ้าสังขะนี่เจอดินดานแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมเนาะ
ยัง
น้อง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 
น้ำมันหมดน้ำมันหมด
เท่าแก่กลอเจ้า
เหลือนิดหน่อยฮะ
เบิ้งเบิ้งผลงานเบิ้งผลผลงานนี่ เออมองอยากบึ้นสิจะเลิกแก้วเลย
อยากได้ยกแบกเอาผมให้ฟรี
เฮ้ยเฮ้ยเบิ้งผลงาน
ถ้าเอารถมาขนผมคิดเงิน
เหลือตรงนี้นิดหน่อยครับเรื่องของการเคลียร์ดิ้งคันบ่อก็แล้วก็แต่งคันนิดหน่อยฮะแล้วก็แต่งเบิร์มครับก็ จบครับวันนี้น่าจะจบครับบ่อนี้เนาะ สองบ่อนี้ครับ
ไอ้จะนับนะ
เอใส่มอไซค์ตึกลาเจียวเลยอัน
ลูกค้าครับมาชมอีก
โอเคแล้วเนาะ
คนหนึ่งครับเนาะ
โอ้ยรอแล้วในรอที่ตั้ง เนี่ยในรอที่พอเนี่ยแต่ไอ้กูเนี่ยระดับเตี้ยนี่ ไอ้รอปล่อยหกเลิกโมตู้ตู้หูหู เยี่ยมเยี่ยมดิเจ้า เดี๋ยวเจ้าให้พูดด้วย นี่นี่จงเชิงด้วยนี่ตอนบัตรคนนึงนะนี่นี่บัตรไอ้ดัวเอาเนี่ยบี้ฮอนเลยเนี่ยบัตรไรนี่
เยอะแยะของปลูก
ขยันหรือเปล่าแค่นั้นเนาะ
ขยัน
ขยัน
อันนี้ทูอันนี้เบียร์เม็ด เสียบึงน่ะเราดัวแซงจีปัดกุยเลยเด้
<laughs>
ใช่ปืด
นี่ครับโคกหนองนาโมเดลสไตล์ที่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมครับไม่จำเป็นต้องเป็นโค้งเป็นวอครับเพราะได้จะได้ประโยชน์นะครับเนาะ ในเนื้อที่ด้านล่างของอ่า ความจุของน้ำจะได้เยอะครับผมนี่ฮะอย่างนี้เลี้ยงปลานิลได้สบายเลยครับนี่ ลงน้ำสักหน่อยก็ได้ปลานิลลงเลยครับนี่
กำลังใจของเรา
สงกรานต์นี่ได้กินเลยเลยครับผม นี่ครับผมเนาะ บรรยากาศครับช่วงเย็นๆครับกับอ่าโคกหนองนาโมเดล สิบไร่ครับผมเนาะตรงนี้เป็นโคกหนองนาโมเดลสิบไร่ครับ ที่ทำคันนาทองคำรอบข้างกันนะตรงนั้น แล้วก็ดึงดินเข้ามาตรงกลางครับเพื่อจะเป็นโคกครับนี่ฮะ ถือว่าสวยงามครับเจ้าของแปลงก็ถูกใจอย่างยิ่งครับกับ ผลงานของพวกเราครับผม พวกเราก็ไม่ได้มาเมื่อวานครับเพิ่งมาอัปเดตวันนี้ฮะเนี่ย อัปเดตผลงานของพวกเราครับ ก็มีงานรออยู่เยอะอยู่ครับผมเพราะว่าเป็นงาน ของชาวบ้านครับที่ให้เราขุดบ่อละห้าพันหกพันบ่อละหมื่นครับเนาะแล้วก็เหมาออกไปแล้วเป็นงานชั่วโมงครับช่วงนี้ก็ ประจำการฝั่งนี้ไปก่อนครับผมเนาะหากินฝั่งสุรินทร์ไปด้วยแล้วก็ เสือสังครับบุรีรัมย์ไปด้วยครับเนาะแบ่งกันครับแบ่งพื้นที่กันทำมาหากินครับเนาะ นะตรงไหนได้มากแล้วก็ไป สู้ไปเรื่อยเปื่อยเลยครับเนาะนี่ฮะ ให้ดูครับผมดูความสวยงามของการขุด การแต่งครับของฝีมือทีมงานพวกเราเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ การแต่งคันแต่ง slope ครับสวยงามครับผมนี่ฮะ บ่อนี้ความยาวอยู่ที่ สามสิบกว่าเมตรครับกว้าง สิบเอ็ดเมตรครับลึกอยู่ที่สองเมตรครับนี่ฮะ ถือว่าสวยงามครับเจ้าเจนนี่เกียร์อย่างเงียบเลยครับไม่ต้องใช้รถไถมาปาดครับเพราะว่า ฝีมืออยู่แล้วครับเนาะ เรื่องเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนี้สบายมากครับ พวกเราปีนี้มีงานทั้งปีครับพวกเราก็รับงานไว้ทั้งปีเลยเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ ทางพี่ๆลูกค้าเราอยู่ฝั่งสุรินทร์ครับเรียกใช้บริการเราก็มาช่วยทางนี้ก่อนครับเพื่อที่เนาะเอาไว้ทุกที่เลยครับหวังอนาคตว่าจะได้มีงานทำเยอะๆครับเนาะ ไม่แน่เราอาจจะออกรถเป็นสิบยี่สิบคันเพื่อที่จะมาทำงาน ไว้อำเภอละละคันอย่างได้เลยครับผมเนาะ งานพวกนี้ไม่มีวันจบครับงานโคกหนองนาโมเดลงานขุดบ่องานขุดสระนี่ฮะเนาะการ ขุดเนี่ยมันไม่มีหมดครับแต่ว่าเป็นงานที่เหนื่อยหน่อยแต่ว่าไม่มีหมดครับงานแบบนี้เนาะ ถ้าเรา ใจรักสักอย่างเราก็อยู่กับมันได้ครับเนี่ย เดินรอบบ่อครับหอบแหกหอบกินแล้วครับ เดินรอบแค่นี้ก็หอบกินนะฮะเนี่ย โอ้สวยงามครับ นี่ฮะ พอเราปั้นคานเราดึงดินอย่างสวยงามครับดึงให้สวยงามไปเลยครับ นี่ฮะ ลากสวยงามเลย นี่ครับมีเงินไม่กี่หมื่นครับ แต่สามารถได้สระสองลูกครับแล้วก็เคลียริ่งให้อย่างสวยงามครับนี่ฮะ หมดไม่กี่บาทเองครับเนาะ หมดไม่กี่บาทเอง ได้ งานที่ได้ประโยชน์มากๆครับ เพราะเราไม่ได้เหมาครับผมเพราะเราทำเป็นชั่วโมงเป็นเป็นบ่อเป็นคำนวณเป็นคิวครับเนาะ ราคาก็ไม่ไม่แพงเท่าไหร่ครับเนาะ แล้วก็อยู่ได้ครับเนาะ ไม่ได้เอาคิดเอาแพงมากมายครับ พอทำไปได้พออยู่ได้พอได้ค่า งวดรถครับเนาะนี่ โอ้โหดึงสเลี่ยมเลยครับเจ้าเจดครับผม น่าจะลุยต่อหรือเปล่าครับเรายังไม่รู้ว่าน้องจะลุยต่อหรือเปล่า ก็เหลือเวลาทำงานอยู่ครับผมแต่ว่า จะพักหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบครับ น่าจะหยุดแล้วละมั้งครับ
เสียบนะนี่ เนี่ย
เนี่ยเนี่ย เนี่ยโมเนี่ยขนาดไกลอู้ให้ดอกปั๊บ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 ลอยทีเลยเลยนี่
เออดอก
เออ
เลี้ย
เลี้ย โอ้ยวับ
เลี้ย
เลี้ย
ตะเมาเน่เลี้ย
แต่สิเลี้ยไว้ก็ดูชัดนี่
อืม
ไอ้ไอ้ไกลหรอก
ปล่อยมอไซค์เจ้าเลย
ใจจุดะโดน
เออไอ้มอไซค์เจ้าเลย
ทำยิง
พื้นที่ตอนนี้ก็ภาษาใช้ภาษาพื้นถิ่นกับภาษาสวยเป็นไงครับผมเนาะเนี่ย
ตั้งด้วย
พวกเราก็ ยิ้มแย้มแจ่มใสอากาศไม่ร้อนครับเลยยืนเล่นคุยกันได้ครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับวันนี้ครับอัปเดตผลงานโคกหนองนาโมเดลของคุณพี่พาดครับเนาะ
เรื่องนั้นเนี่ยแต่
ก็พื้นที่สิบไร่ครับวันนี้
ก่อนพูดเลย
ที่บ้านอำเภอ
โอ้
ตำบลพระแก้วอำเภอสังจังหวัดบุรีเอ้ยก็อำเภอสังขะจังหวัด
เทมือไอ้ไอ้ไอ้ก้อนพืชไอ้ลองพืชนะ
สุรินทร์ครับผม คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ไอ้ไอ้กูกับช่วงได้แต่ไอ้ลอง